นอกจากไอ้ตีหมึก คนอื่น อั๊วไม่นับญาติ
กูรักพวกมึงเหมือนน้อง
หนังไทยซับไทย เพราะว่าแหลงใต้กันแทบทั้งเรื่องที่เกี่ยวกับมวยไทยในแขนงที่คนไทยแทบไม่เคยรู้ว่ามันมีอยู่อย่างมวยไชยา ซึ่งเป็นมวยไทยที่มีถิ่นกำเนิดทางจังหวัดตอนใต้ของประเทศ ซึ่งมีเอกลักษณ์ ทักษะและความร้ายกาจไม่แพ้มวยไทยแขนงไหนๆที่มีในแผ่นดิน แต่เรื่องราวของหมัดมวยเป็นเพียงแค่หนึ่งในพล็อตหลักสำคัญของหนังเท่านั้น ยังมีพล็อตเยี่ยมๆอย่างอื่น เช่น เรื่องราวของมาเฟียในวงการมวย มือปืนรับจ้าง ความรักระหว่างพี่น้องผองเพื่อน มิตรภาพ การเข่นฆ่าหักเหลี่ยมหักหลัง เกียรติยศศักดิ์ศรี และทุกพล็อตมีความโดดเด่นและมีความสำคัญต่อตัวหนังด้วยกันทั้งหมด แต่ที่เด่นสุดคือฝีมือด้านการแสดงของทีมนักแสดงที่นำโดยกอล์ฟ อัครา อมตยกุล ที่เล่นบทไอ้เปียก ไอ้หนุ่มบ้านนอกจากปากใต้ที่มีชีวิตติดลบ เหมือนผู้คนชายขอบทั่วไปของประเทศนี้ ที่ต้องใช้ทักษะในการต่อสู้ และใช้แรงใช้ร่างกายในการต่อสู้ฝ่าฟัน ยกระดับคุณภาพชีวิตของตัวเองให้ลืมตาอ้าปากได้ สุดท้ายกลับต้องเข้าไปพัวพันกับวงการอาชญากรรมด้านมืดของวงการมวยไทย ที่ซ่อนเร้นความคดโกงและความตายไว้เบื้องหลังภาพของวงการนักสู้ที่ทรงเกียรติ กอล์ฟถอดวิญญาณเล่นหนังเรื่องนี้และตีบทได้แตกกระจุย ทั้งซีนดราม่าน้ำตาตก ฉากที่ไอ้เปียกติดคุกแล้วเมียมาเยี่ยม แต่มันต้องแสดงละครเพื่อให้เมียต้องตีจาก พอเมียเดินคล้อยหลังไป ไอ้เปียกก็เปลี่ยนจากที่กำลังหัวเราะมาเป็นร้องไห้อย่างเป็นบ้าเป็นหลัง ฉากนี้กอล์ฟเล่นซีนอารมณ์ได้เทพมากๆ เทียบเท่าพระเอกเจ้าบทบาทของไทยอย่างสรพงษ์ชาตรีได้เลย หรือฉากชกมวยแล้วช้ำใน ต้องโหนเชือกตอนเข้าห้องน้ำแล้วถ่ายออกมาเป็นเลือด ฉากนี้มันช่างสมจริงเอามากๆ หรือจะเป็นคิวแอคชั่นอย่างฉากต่อสู้แบบรวมหมู่ ในเวทีมวยใต้ดินที่ชกแบบไม่มีกติกาก็ทำออกมาได้โคตรมันส์ดุเดือดเลือดพล่านสมจริง มันส์ไม่แพ้หนังของจาพนมเลยทีเดียว นักแสดงอื่นๆ ก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดี กับบทบาทที่ได้รับทั้งสามารถพยัคฆ์อรุณ ในบทครูมวยที่ถูกใส่ร้ายว่าล้มมวย สนเดอะสตาร์ในบทเพื่อนตายของเปียกที่ก็แสดงได้สุดยอดเช่นกัน พระรองที่แสดงเป็นเพื่อนรักเพื่อนแค้นของพระเอก และเป็นคนที่โชว์ความเป็นเลิศของมวยไชยาให้ผู้คนได้ประจักษ์ คนนี้ก็เล่นดี เสียดายที่แอดจำชื่อนักแสดงไม่ได้ ส่วนนางเอกก็ทั้งสวยทั้งน่ารักที่เล่นบทดราม่ากับชีวิตที่พลิกผัน จากนักเรียนพยาบาลสาวสวยดาวเด่น พอมาพบและรักกับอันธพาลกระจอกกระจอกอย่างไอ้เปียกจนหนีตามมันเข้าเมืองกรุง จากภาพที่สองคนแอบพบกันเมื่อยามแรกรักอันแสนหวาน และแอบไปจูบกันในสวนยางอย่างดูดดื่ม ตัดฉากมาเมื่อได้เสียเป็นผัวเมียแล้ว ในยามทะเลาะกัน ไอ้เปียกตบเมียด้วยมืออันหยาบกร้านสุดแรง ฉากนี้โคตรทำร้ายจิตใจคนรักเมียยิ่งนัก แอดไม่รู้จักชื่อของเธออีกเหมือนกัน แต่คาดว่าปัจจุบันคงไม่อยู่ในวงการแล้ว ตัวละครอื่นๆของเรื่อง ทั้งตัวร้ายตัวดีล้วนแล้วแต่มีความโดดเด่นและความเท่เป็นของตัวเอง ทั้งนักมวยคู่ปรับของไอ้เปียกตอนอยู่บ้านนอก ที่ชื่อไอ้เขี้ยมหมัดควาย ซึ่งเคยมีเรื่องและท้าชกมวยกันบนเวที โดยมีข้อแม้ว่าใครแพ้ต้องกราบตีนอีกฝ่าย และพอไอ้เปียกแพ้จะก้มกราบตีน ภาพที่ไอ้เขี้ยมเอามือมาประคองศอกไอ้เปียกไว้ว่าไม่ต้องกราบ มึงก็เป็นมวยดีมีฝีมือคนหนึ่ง ฉากนี้โคตรพีค มันแสดงให้เห็นถึงคุณธรรมน้ำมิตรที่มีในตัวนักมวยตัวจริง ฉากที่ไอ้เขี้ยมแสดงเกียรติยศที่มอบให้กับไอ้เปียก และหมุนตัวกลับหลังหัน เชิดหน้าเดินตัวตรงจากไปนี่มันช่างโคตรเท่ และตัวละครนี้คือส่วนพลิกผันที่ทำให้ไอ้เปียกตัดสินใจเข้าสู่ด้านมืด เมื่อได้เห็นในชะตากรรมของนักมวยมากน้ำใจที่มันยกย่องนับถือ แม้แต่ผู้ร้ายอย่างเฮียหนวดก็ดูเป็นคนมีของ ฉากลอบสังหารที่เฮียแกเอามือล้วงลงไปในหม้อหูฉลามร้อนๆ เพื่อคว้าปืนที่ซ่อนเอาไว้ออกมากระหน่ำยิงเจ้าพ่อใหญ่แบบซึ่งซึ่งหน้า มันช่างเป็นการออกแบบฉากที่สร้างสรรค์โคตรๆ ไอ้ผู้ร้ายหน้าตี๋โรคจิตที่ชอบฆ่าคนแล้วเอาหูไปแนบกับอกเหยื่อ เพื่อฟังเสียงหัวใจที่กำลังจะหยุดเต้น แอดแอบคิดในใจว่ามึงคิดได้ไงวะไอ้คนเขียนบท อันนี้มันโคตรล้ำเลยนะ ก้องเกียรติโขมสิริกำกับหนังเรื่องนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม มีครบทุกรส ทั้งซึ้ง เศร้า รักเคล้าน้ำตา และบู๊มันส์ คิวแอคชั่นนี้ดิบเถื่อนเลือดสาดสุดๆ เป็นหนังไทยเรื่องเยี่ยมอีกเรื่องหนึ่งของวงการหนังไทย ในยุคหลังหนัง สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมืองและนางนาค น่าเสียดายที่หนังทำเงินไปได้แค่ สิบเอ็ด ล้านบาท เทียบไม่ได้เลยกับหนังผีบ้าๆบอๆไร้สาระเรื่องอื่นๆ ที่ทำเงินไปเกินกว่าที่ควรจะทำได้มาก ใครที่ชอบดูหนังดีๆ เข้มข้น สมจริงทั้งบทบู๊และบทชีวิต พลาดไม่ได้เลยนะกับหนังเรื่องนี้ ใครที่ยังไม่ได้ดูรีบไปหาดูกันด่วนเลย ไม่งั้นคุณจะพลาดหนังดีไปอีกเรื่องหนึ่งเลยทีเดียว